One News ตรงไปตรงมา
เป็นเรื่อง วันพระคนไทยหัวใจพุทธทำบุญตักบาตรอย่าให้ขาดศีลแต่ตักบาตรที่ไหนไม่เหมือนชาวบ้านวัดทุ่งตาลเพราะมีควายเดินตามพระบิณฑบาตไม่ขาดสักเช้าควายบัวเงินเป็นควายที่พระไถ่ชีวิตมาหลังจากแม่โดนเชือดพระท่านเลี้ยงดูมา3 ปีแล้วจึงคุ้นคนเชื่องแต่ที่แปลกเป็นควายขี้อ้อนพอพระครูศาสนกิจวิบูลย์ยืนรับบิณฑบาตควายเงินออดอ้อนใช้หัวใช้เขาถูไถไปมาที่จีวรทำตาใสใครเห็นเป็นอมยิ้มใส่บาตรเสร็จชาวบ้านนั่งยองประนมมือรับศีลรับพรบัวเงินยืนนิ่งเหมือนรับศีลรับพรกับชาวบ้านด้วยทุกเช้าชาวบ้านทั่วไปคุ้นตาแต่คนต่างถิ่นพอเห็นตื่นเต้นกันใหญ่รีบถ่ายรูปเป็นที่ระลึกแปลกใจควายไทยตามพระบิณฑบาตวัดทุ่งตาลตำบลเจดีย์หักอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีมีน้องหมาเดินตามพระทุกเช้าเหมือนควายบัวเงินแต่ที่แปลกหมากับควายอยู่กันได้สบายดีถ้อยทีถ้อยอาศัยเป็นสหายต่างสายพันธุ์รักกันกลมเกลียวไม่ทะเลาะเบาะแว้งพอหลวงพ่อรับบิณฑบาตจนล้นบรรดาลูกศิษย์ลูกหานำของจากบาตรผ่องถ่ายไปใส่ต่อให้กับบัวเงินที่ติดถุงย่ามข้างลำตัวสองข้างบัวเงินคอยขนข้าวของจากศรัทธาประชาชนกลับวัดบางทีพระขึ้นไปบนศาลาควายยังจะตามไปหาไปฟังธรรมฟังเทศน์
บางทีไปโบสถ์มันก็ไปคอยอยู่ที่โบสถ์อ่ะพอทำวัดเสร็จก็กลับพร้อมกัน เป็นปกติทำเป็นปกติ <laughs> เมื่อก่อนนี้ไม่ปิดโบสถ์มันขึ้นไปโบสถ์เลยล่ะต้องปิดเพราะมันหินมันแกรนิตมันคือมันล้มก็เลยต้องปิดประตู
โยมจะใส่เลยเปล่าโยมมาใส่ก็มาใส่เลย ทางที่ก็มาใส่ได้เลย
สิงสาราสัตว์เมืองไทยไม่น้อยผูกพันกับพระกับเจ้าอย่างที่วัดศรีสุขอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามเรื่องแปลกน้องม้าชื่อน้ำทิพย์ตามติดพระบิณฑบาตทุกเช้าออดอ้อนขอกินข้าวเหนียวเคี้ยวเล่นส่วนน้องหมาที่สระบุรีคอยเป็นองครักษ์พิทักษ์พระตามบิณฑบาตทุกเช้าเช่นเดียวกันบทสรุปงานนี้ม้าหมาควายแม้เป็นสัตว์แต่ใกล้พระใกล้วัดตามพระบิณฑบาตทุกเช้าเจ้าพระยาท่าพระจันทร์รายงาน
One News ตรงไปตรงมา